ที่ 27 กันยานะครับ 2555 นะครับ หุ้นเด่นจานร้อนนะครับ ตัวแรกสามารถนะครับ ราคาหุ้นแซมเทลสามารถวิ่งขึ้นนะครับ จากการที่แซมเทลได้งาน 3G ของ TOT ยังรอ bid งานใหม่อยู่เพิ่มอีกนะครับ คาดว่าไตรมาส 4 จะมีการเซ็นงาน APPS ของ AOT มูลค่า 6,000 ล้าน ขณะที่สามารถในฐานะบริษัทแม่ก็ได้ประโยชน์ด้วย ดูราคายัง laggard อยู่นะครับ แนะนำเก็งกำไรสามารถนะครับ ราคาพื้นฐาน 11.70 นะครับ SF นะครับ รายได้อิงค่าเช่ากลุ่มค้าปลีกมีความผันผวนต่ำนะครับ ขึ้นกับเศรษฐกิจในประเทศเป็นหลักเหมาะสำหรับ ในภาวะตลาดที่มีความเสี่ยงจาก global และมี upside จากประมาณการ นะครับ ในเรื่องการเปิด Community Mall เพิ่มเติมในชุมชนใหม่นะครับ มีโอกาสที่ จะเปิดห้างสรรพสินค้าระดับเมกะบางนาเพิ่มนะครับ มองเก็งกำไรราคาพื้นฐาน 9.70 บาท ตัวไลมอนแลนด์นะครับ ก็คิดว่าเป็นหุ้นคอนโดที่มีbacklog รองรับ growth ปีนี้และปีหน้า PE 4-5 เท่าเทียบกับ LPN เนี่ย LPN นี่ PE 2 หลักนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยยังไงก็ถูกกว่าในเชิง PE มีงบครึ่งปีหลังที่ดีอยู่แนะนำเก็งกำไรราคาพื้นฐาน2.30 บาท ตัว SBL บ้านปูนะครับ วันที่แนะนำก่อนหน้านี้วันที่ 25 นะครับ ยังแนะนำถือสถานะ short ต่อนะครับ จุดทำกำไร 320 cut loss 416 ตัวอมตะนะครับก็ มีการจัดตั้ง holding ใหม่นะครับ จริงๆแล้วก็คือในการเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ไทยเนี่ย เขา ไม่สามารถนำ บริษัทต่างชาติมาตรงๆนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการคือถ้าเขาจะมา เอาอมตะเวียดนามมา list ในเซ็ตเขาจะตั้ง holding company ขึ้นมานะครับ แล้วก็เข้าไปถืออมตะเวียดนามหลังจากนั้นจะเข้ามา list ในเซ็ตแต่ตัวอมตะเวียดนามเนี่ยตอนนี้ มีโปรเจกต์เก่าเหลือที่ดินขาย 600 กว่าไร่เท่านั้นนะครับกำลังจะ ได้รับ license ที่ดินใหม่นะครับ แต่ว่าคิดว่าเป็นระยะเวลาอีก 2-3 ปีขึ้นไปนะครับ ผลบวกต่ออมตะคือ ที่ดินใหม่เนี่ย พื้นที่ใหญ่มากนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเข้ามา list ในตลาดก็จะลดภาระการลงทุนของบริษัท แล้วก็ยังได้ส่วนแบ่งรายได้เข้ามาบ้างนะครับ ส่วนเรื่องเป้าขายที่ดินเนี่ยยังเหมือนเดิมนะครับ เรายังมองกำไรปีนี้เติบโตสูงและไปถึงปีหน้า เพราะปีหน้าเนี่ยยังมียอดขายบางส่วนที่ขายปีนี้และยังรับรู้ปีนี้ไม่ทันนะครับ ก็ยังไม่มีปัจจัยเร่งใหม่ๆนะครับ แนะนำทยอยซื้อราคาพื้นฐาน 18.50 SCP นะครับ การเติบโตก็ค่อนข้างจำกัดนะครับ ปรับประมาณการปี 55 ขึ้นนะครับ รายได้เพิ่มขึ้น 13%กำไรเพิ่มขึ้น 197 ล้านบาทนะครับ แนวโน้มการเติบโตจำกัดอาจมีการขยายกำลังการผลิตในโรงงานภาคใต้แต่ไม่มาก แนะนำถือนะครับ ราคาพื้นฐาน 39 บาท 50 อิง PE 6 เท่านะครับ
เมื่อวานก็มี visit ตัว AEON ธนสินทรัพย์นะคะ ก็เป็นการสรุปถึงผลประกอบการครึ่งปีแรกของเขาที่สิ้นสุด 20 สิงหาคม 2555 ก็พบว่ากำไรสุทธิเนี่ยขยายตัวได้ 37% year on year มาอยู่ที่ 655 ล้านบาท การขยายตัวสูงเนี่ยก็มีปัจจัยสนับสนุนคือเรื่องพอร์ตลูกหนี้ที่โตได้ประมาณ 8% year to date หลักๆก็มาจากธุรกิจบัตรเครดิตนะคะ อันนี้ก็ส่งผลให้รายได้รวมโต 13% year on year cost to income ขยับขึ้นเล็กน้อยมาอยู่ที่ 39% year on year ขณะที่ตัว tax rate ปรับลงมาที่ 23% ประเด็นข่าวเพิ่มเติมที่เมื่อวานอัปเดตกันก็คือเรื่องในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ย AEON เขาได้มีการเข้าซื้อบริษัทที่เกี่ยวข้อง 3 แห่ง ก็คือตัว ACS Insurance Broker Thailand ACS Life Insurance Broker Thailand แล้วก็ ACS Servicing Thailand การซื้ออันนี้ก็คือ มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการเพิ่มโอกาสทางธุรกิจ แล้วก็เพื่อทำให้ผลการดำเนินงานเติบโตขึ้น บริษัท 3 แห่งเนี่ยก็มีกำไรสุทธิ รวมปีละประมาณ 100 ล้าน หรือว่าคิดเป็นประมาณ 10% ของกำไรของ AEON นะคะต่อปี สำหรับปี Fiscal Year 56 สิ้นสุด 20 กุมภาพันธ์ 56 เนี่ย จะรวมงบของ 3 บริษัทนี้เข้ามาประมาณ 4 เดือน แล้วก็จะเต็มที่ในปี Fiscal Year 57 นะคะ ในเรื่องการรุกธุรกิจต่างประเทศเนี่ยผู้บริหารเขาก็มองว่ามีความจำเป็นที่จะรุกมากขึ้น โดยเขาก็ได้มีการจัดตั้งบริษัทย่อยที่ถืออยู่ 100% คือ AEON Microfinance Cambodia เมื่อเดือนตุลาคมปี 54 เพื่อประกอบธุรกิจสินเชื่อรายย่อยในกัมพูชาสำหรับธุรกิจอันนี้เนี่ยปีนี้ยังคาดว่ามีขาดทุนเล็กน้อย แต่จะ break even ได้ในปี 5657 นะคะ บริษัทตรงนี้เนี่ยมีต้นทุนการดำเนินงานต่ำ เพราะว่าสามารถใช้ระบบของ AEON เมืองไทยได้ ขณะที่โอกาสการดำเนินธุรกิจสูง จากความต้องการสินค้าอุปโภคที่ขยายตัวเร็วกว่าคาดในเขมรนะคะสำหรับการลงทุน 20% อีก บริษัทหนึ่งคือ ACS Trading เวียดนาม อันนี้สามารถทำกำไรได้เล็กน้อยนะคะ แล้วก็มีเรื่องที่บริษัทแม่ของเขาคือ AEON Group เนี่ยมีแผนจะเปิด AEON Mall ขนาดใหญ่ ขนาดพารากอนที่โฮจิมินห์ซิตี้แล้วก็ฮานอยในเวียดนาม แล้วก็ AEON Mall พนมเปญในกัมพูชาในปี 57 อันนี้ก็มองว่าจะส่งผลดีต่อธุรกิจของ AEON ใน 2 ประเทศ จากเรื่องการเพิ่มฐานลูกค้าสำหรับบริการด้านบัตรเครดิต แล้วก็สินเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เรามองผลประกอบการ ครึ่งปีหลังของ fiscal year 56 สิ้นสุดกุมภาพันธ์ 56 เนี่ยจะยังขยายตัวได้ดี year on year จากฐานที่ต่ำในปีก่อน ซึ่งในปีก่อนเนี่ยมีผลกระทบจากภาวะน้ำท่วม ถ้าเทียบ Q on Q ก็ยังคาดผลการดำเนินงานโตได้เช่นกันนะคะ ปัจจัยสนับสนุนก็เป็นเรื่องการบริโภคช่วงปลายปี การเร่งทำโปรโมชั่นของ AEON เองเพื่อเพิ่มจำนวนบัตร แล้วก็จะเป็นเรื่องครบรอบ 20 ปีของการดำเนินธุรกิจด้วยนะคะ อีกประเด็นหนึ่งก็เป็นเรื่องการเพิ่มช่องทางในการให้บริการสินเชื่อ โดยที่เพิ่มจำนวนธนาคารในเครือข่าย จะให้บริการได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะ นอกจากนี้ก็มองว่า ในครึ่งปีหลังก็จะเริ่มเห็น contribution จาก 3 บริษัทใหม่ที่เข้าซื้อ โดยที่เราประเมินไว้ว่าจะ contribute ประมาณ 35 ล้านบาทสำหรับครึ่งปีหลังนี้สำหรับ fiscal year 57 สิ้นสุดกุมภาพันธ์ 57 ก็ยังคาดการธุรกิจมาจากในประเทศเป็นหลักนะคะ โดยเฉพาะทางด้านบัตรเครดิต ปัจจัยสนับสนุนก็เป็นเรื่องค่าแรงซึ่งปรับขึ้นเป็น 300 บาททั่วประเทศ contribution ของ 3 บริษัทเต็มปี แล้วก็อัตราภาษีที่ลดลง 20%เราก็คาดหมายกำไรสุทธิสำหรับ fiscal year 56 อยู่ที่ 1.35 พันล้าน เพิ่มขึ้นมากจากเพียงแค่ 106 ล้านบาทในปีก่อนที่โดนผลของน้ำท่วมนะคะ เขามีการประกาศจ่ายปันผลระหว่างกาลไป 1.15 บาทต่อหุ้น แบ่งเป็น 1.05 จากผลการดำเนินงานครึ่งปีแรก แล้วก็อีก 0.10 เนื่องจากครบรอบ 10 ปี 20 ปีของการดำเนินงาน เรามองปันผลครึ่งปีหลังเนี่ยจะอยู่ ในระดับใกล้เคียงกันนะคะ คืออีก 1.15 บาทต่อหุ้นทั้งปีจ่ายออกมา 2.30 บาทต่อหุ้น ราคาพื้นฐานของ fiscal year 56 ก็จะอยู่ที่ 53 บาท ส่วน fiscal year 57 เนี่ย คาดหมายเห็นกำไรสุทธิโตได้ 26%มาที่ 1.69 พันล้าน ราคาพื้นฐานขยับขึ้นมาที่ 66.75 อิงDDM นะคะ อันนี้เทียบเท่า price to book ที่ 2.2 เท่า แล้วก็ PE ที่ 10 เท่า สำหรับหุ้น AEON ก็แนะนำซื้อนะคะ สำหรับตัว BAY ก็มีเรื่องที่กลุ่ม GE แจ้งขาย 7.6%ใน BAY นะคะ ก็แจ้งว่าการขายเป็นการ ขาย แบบเจาะจงแก่นักลงทุนสถาบัน โดยมี Morgan Stanley เป็นผู้จำหน่ายราคาเฉลี่ยอยู่ที่ 31.4565 บาทต่อหุ้น ก็ raise เงินทั้งสิ้นมาได้ 642 ล้านเหรียญ แล้วก็กลุ่ม GE ก็แจ้งว่าจะไม่ขายหุ้น BAY เพิ่มเติมในเวลา 180 วัน เว้นแต่จะเป็นการขายหุ้นที่เหลือทั้งหมดหรือเกือบทั้งหมดหรือตามที่ตกลงกับ Morgan Stanley ในส่วนของ BAY ก็มีการแจ้งว่ายังคงเป้าหมายที่จะเพิ่ม ROE ของธนาคารให้อยู่ใน1ใน 3 ของกลุ่มธนาคารอยู่นะคะ เมื่อวานราคาหุ้น BAY ปรับลง2.50 บาทหรือ 7.5%มาปิดที่ 30.75 บาทต่อหุ้น เนื่องจากราคาขายก็ต่ำกว่าราคาตลาดก็trigger ให้มีการขายออกมา โดยที่ราคาขายของกลุ่ม GE เนี่ยเทียบเท่า price to book ปี 55 ที่ 1.47 เท่า น้อยกว่า transaction ที่เกิด ปกติค่าเฉลี่ยที่ประมาณ 1.6 เท่านะคะ การขายก็ทำให้เกิดความไม่ชัดเจน ว่าหุ้นที่กลุ่ม GE ถืออีกประมาณ 25% ที่ยังคงพิจารณา strategic option อยู่เนี่ยจะได้ราคาดีกว่าเดิมหรือไม่ เนื่องจากมองว่าถ้ามีผู้เข้าซื้อรายเดียว ก็ยังเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ที่ใกล้เคียงกับกลุ่มรัตนลักษณ์ที่ถืออยู่ที่ 25% ทำให้น่าจะได้ เสียงควบคุมไม่เต็มที่นะคะ ขณะถ้าเป็นการขายให้กับนักลงทุนหลายรายเนี่ย ก็จะส่งผลให้ธนาคารไม่มี strategic partner ที่เป็นรายใหญ่ที่จะ set direction ของธนาคาร อันนี้อาจจะส่งผลให้มีการ ส่งผลต่อการปรับโครงสร้างของทางธุรกิจ ซึ่งก็เป็นปัจจัยที่ต้องติดตามต่อไปนะคะ ในแง่ของพื้นฐานของเบเนี่ย ภายใต้ที่กลุ่ม GE ยังดำเนินเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่เนี่ย เราก็ยังมีมุมมองเป็นบวกอยู่นะคะ ผลการดำเนินงานเนี่ยฟื้นตัวขึ้นชัดเจน โดยแนวโน้มในครึ่งปีหลัง เราคาดว่าเบยังได้รับประโยชน์จากธุรกิจเช่าซื้อที่ขยายตัวได้ดี จากความต้องการรถยนต์ รวมถึง contribution ของการเข้าซื้อธุรกิจบัตร HSBC ที่เข้ามาเต็มที่นะคะ ก็ยังคงประมาณการกำไรสุทธิเบปี 55 ไว้ที่ 14,100 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 53% year on year สำหรับปี 56 คาดโตได้อีก 13% มาอยู่ที่ 1.6 หมื่นล้าน ราคาพื้นฐานเบก็มองไว้ที่ 36.75 บาท ต่อหุ้นสำหรับปี 56 นะคะ อิง price to book ที่ 1.6 เท่าแนะนำซื้อ ราคาปิดล่าสุดที่ 30.75 บาทต่อหุ้นเนี่ย มองว่าต่ำกว่าราคาขายของกลุ่ม GE ซะอีกนะคะ เพราะฉะนั้น มองว่าสะท้อนข่าวการขายไปมากแล้ว ปิดการประชุมส่วนพื้นฐานค่ะ